สวัสดีครับ วันนี้มา เอาสามล้อไฟฟ้ามาโชว์นะครับ อันนี้รอส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับนะครับ มีไฟเลี้ยว ตรงนี้มีสีฟ้าด้วยนะครับ ยามค่ำคืนก็สวยดี นะครับ ข้างหลัง เป็น ถังเก็บสัมภาระนะครับ ต่างๆ เก็บของเก็บผลไม้เก็บ อะไรได้ต่างๆนานานะครับ ก็คือมีที่ล็อก ถังนี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้ามันเก่า แล้วเราก็วัดขนาดไซส์ตาม เท่าของเดิมแล้วก็เอามาใส่ ได้เลยนะครับ โดยที่ยึดหูล็อกนี่ เท่านั้นเองนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทันที ไม่ต้องกลัวว่ามัน จะ แพงนะครับ ก็ ถังก็ตามบิ๊กซีโลตัสทั่วไปมีนะครับ วัดขนาดให้ ตามที่ของเดิมนะครับ แล้วก็เลือกสีเลือก รูปทรงต่างๆได้นะครับ ก็นะครับมีครบทุกอย่างนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายแตร นะครับแตรก็ดังดีแล้วก็เบาะก็ปรับได้เบรกมือเบรกเท้านะครับ มีครบนะครับไฟหน้า เดี๋ยวเปิดไฟหน้าก่อนนะ ไฟหน้าก็จะออกมาขาวๆไงครับแต่ ไม่แยงตา ผู้ ขับขี่คันอื่นนะครับ เพราะของเราจะ ทิ่มลงต่ำนะครับ แต่มันจะออกสีขาวๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ นะครับเบาะปรับเอนได้ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ มีจอ แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจ บิดธรรมดานะครับ ไม่ใช่กุญแจรีโมทนะครับ ก็ โช้คหลัง2ตัว4ตัวนะครับ โช้คหน้า ก็เป็นของ มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงและปลอดภัยความเร็วสูงสุดของคันนี้ทำได้ก็ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 15 แอมป์ แล้วก็ มอเตอร์ก็เป็นฮับมอเตอร์นะครับ ขนาด 16 นิ้ว ยางหน้าเป็น ยาง tubeless นะครับ ไม่มียางในยางหลังเป็นยางมอเตอร์ไซค์ พวกฟีโน่นะครับ ก็คือขอบ 14 มียางในนะครับ ก็ มอเตอร์ส่วนมอเตอร์ก็ 48 โวลต์ 800 วัตต์นะครับ สำหรับล้อหน้าขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะครับรถคันนี้ ก็ การขับขี่ ที่อยากจะฝากเตือน สำหรับผู้ที่ใช้รถสามล้อมือใหม่นะครับก็เวลาขึ้นเนินนะครับ อย่าขึ้น แนว เฉียงนะครับบางท่านเคยขับรถยนต์แล้วก็เวลาขึ้นเนินต่างๆจะ ตะแคงขึ้นแบบเฉียงเฉียงเอียงเอียงนะครับซึ่งสามล้อทำไม่ได้นะครับแบบนั้น อาจจะมีเปอร์เซ็นต์พลิกสูงนะครับอย่าทำแบบนั้นนะครับก็คือขึ้นแบบตรงๆแรงรถเราเหลือเฟือที่จะขึ้นได้นะครับเนิน แต่ อย่าขึ้นแบบเฉียงนะครับมีสิทธิ์พลิกแล้วก็ การขับขี่ด้วยความเร็วสูงตอนมันเร็วสูงสุด การโยกเปลี่ยนเลนนะครับ ไม่ควรที่จะกระทำ ในที่ขณะความเร็วสูงมากนะครับซึ่งอันตรายคันนี้ มีโช้ค ช่วงล่างล้อหลังอิสระก็จริงแต่ ก็มันก็ยังมีวูบได้นะครับถ้า เราขับเปลี่ยนเลนด้วยหักแบบกระทันหันนะครับเพราะมันล้อหน้ามันล้อเดียวหักปุ๊บมันไปเลยนะครับ แต่ขับขี่ปกติก็ทั่วไป ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ก็อยากจะฝาก เตือนไว้เรื่องความปลอดภัยสำหรับการใช้รถไฟฟ้ามันใหม่อยู่นะครับอันตรายมันก็มีนะครับเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ ทำความเข้าใจกับรถก่อนนะครับที่เราจะ ขับขี่นะครับ ก่อน อย่าเปิดกุญแจก่อนขึ้นรถนะครับพยายามขึ้นรถไปนั่งก่อน ดูเบรกดูอะไรให้แน่ใจแล้วค่อยเปิดกุญแจนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับก็ เอามาโชว์เอามาแชร์ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้โอเคครับขอบคุณครับที่รับชม